ไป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 
ใช่ใช่ใช่
อ้าวขึ้นรถคันไหนครับเนี่ย
เอาเสกรถไม่ได้
รถอยู่เนี่ย
ตำรวจมาแล้วตัวใครตัวมัน
ว้า Beam X Store บริการเติม Robux สำหรับคนน่ารักและหล่อเท่ อีกทั้งยังมีบริการกดโค้ดไอเทมในเกมต่างๆ มากมาย เช่นขาด้วน UFO หรือแม้แต่หมวกวอลคิลี่ ใครที่อยากเติม Robux และซื้อไอเทมก็ไปจัดกันเลยที่ Beam X Store ลิงก์แฟนเพจและเว็บไซต์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ เฮ้ย
หวัดดีโนอิตะ
อันนี้โดเรมอนหรือเปล่าครับเนี่ย เป็นแมวโดเรมอนหรือเปล่า ผมตามหาโดเรมอนมานานแล้วนะ โดเรมอนไปตกถังสีที่ไหนมา อันนี้โดเรมอนใช่ไหมเอ้ย อันนี้ก็โดเรมีเนี่ย โดเรมอนกับโดเรมี
เดี๋ยวได้ไงวะเนี่ย
เอาไปตกถังสีที่ไหนมาเนี่ย ตามหาตั้งนานแล้วเนี่ย
ใช้นั่นน่ะ
ผมขอของวิเศษหน่อย
สัตว์
เอาขอของที่เสกตังค์ได้ไหมครับ
ไม่มีอ่ะมีแต่สมองอันน้อยนี้ที่คุณเอาไหม
อุ้ย เอาเราไปตกถังสีที่ไหนมาทำไมตัวสีฟ้าตกมาเป็นสีชมพูได้เนี่ย
ตัวสีชมพูอะไรคุณตัวสีน้ำตาลคุณตาบอดสีเหรอ
เห็นหัวชมพู
เครื่องย้อนเวลาไป
หัวชมพูหัวดอ
ใส่โดเรมอนกับโดเรมีโดนถอนขนหมดนั่นเนี่ย
ไอ้โซแกมายีพี่ทำไมอ่ะ
เนี่ยคุณสนใจคุณอยากบินได้ไหม ผมมีอุปกรณ์ดีๆมาขายซื้อมาจากโดเรมอน
เฮ้ย อะไรนะครับ
นี่คอปเตอร์ไม้ไผ่โอ้ผมสามารถบินได้ด้วยนะ ใส่แล้วบินได้
ไหนพี่บินให้ดูเลยดิ
เนี่ยครับบินแล้วเนี่ยครับ บินแล้ว
เฮ้ย
มันแมงหวีไหมครับ เท่ไหมเท่ไหม ไม่ใช่แมงวันคอปเตอร์ไม้ไผ่สนใจซื้อต่อไหมครับ
คอปเตอร์ไม้ไผ่
ผมซื้อมา 199 Robux ผมขายต่อคนเลย 250 Robux
โอ้ได้คุณนะเนี่ย
เอาทดสอบแล้วไงว่าอันนี้มันไม่พังไงเผื่อคุณไปซื้ออันใหม่มามันพังนะ 199 อ่ะ
ยอมซื้ออันใหม่
อันนี้ผมแบบซื้อมาแล้วเราทดสอบดูแล้วมันไม่พังอ่ะผมเลยมาขายต่อราคาแพงขึ้นสนใจไหมครับ
อ๋อคือ51 บาทนี่คือการันตีว่าได้ของดีเหรอครับ
ใช่ครับ 51 บาทคือค่ารีวิวและค่าโฆษณา
อ๋อการันตีได้ว่าได้ของไม่พัง
ใช่บินได้แน่นอน พูดแล้วก็บิน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้อย่าไปทางนั้น
โอ้ยถ้าเกิดผมปล้นแล้วโดเรมอนจะโกรธผมไหมเนี่ย
เขาไม่โกรธหรอกจริง
โอ้ยจริงไหม
อันนี้เวอร์วังอลังการเกิน
ถ้างั้นเอาเงินที่ปล้นได้ไปให้โดเรมอนแล้วกัน
รีบไป
ๆใช่ซื้อทาโกยากิให้โดเรมอน
ฮะโดเรยากิหรือเปล่าครับทาโกยากิโดเรมอนไม่น่ากิน
ไม่ได้
พูดผิด
อ้าวเฮ้ยได้แล้ว อุ้ยมีคนดักทางออกอ่ะ ไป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  อ้าวขึ้นรถคันไหนครับเนี่ย
เสกรถไม่ได้
รถอยู่เนี่ย
ตำรวจมาแล้วตัวใครตัวมัน
ว้าว เฮ้ยพี่ครับระวังนะครับเขาเป็นโนบิตะตัวปลอมครับเขาชอบฆ่าคนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ครับระวังนะครับต้องไปแจ้งตำรวจมาจับเขาครับเขาเป็นคนปลอมตัว อุ้ยอะไรนะครับ
มันตัวปลอมเหรอมันเสกของดูดิ
อุ้ยผมเสกไม่ได้ผมไม่ใช่โดเรมอนผมเป็นโนบิตะ
แล้วกูเป็นเพื่อนมันไงกูเสกได้
อ้าวไหนครับลองเสกให้ดูนะครับ
นี่ไง
เราเคยเจอกันมาก่อน
อันนี้ไม่ใช่ของครับอันนี้เขาเรียกอาวุธโอ้ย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 ดูเกิน ไปจัดการนะครับเขาเป็นโนบิตะตัวปลอมครับจัดการนะครับเอาให้เดี้ยงเลยเอาให้เดี้ยง ยิงให้แว่นหลุดเลย ยิง มีเสียบ จัดการเขาหน่อย เฮ้ยสุดยอดมากครับฆ่าโนบิตะได้แล้ว
ไอ้ชั่ว
จัดเลยจัดเลย โนบิตะตัวปลอมเหรอจัดการเลยมันเที่ยว นี่นายเราไปขโมยของโรงพักกันไหม ถ้าเกิดเราขโมยของจนรวยเราจะเอาของไปเอาตังค์ไปซื้อคอปเตอร์ไม้ไผ่ได้นะสนใจไหม
มีคอปเตอร์ไม้ไผ่นะไปธนาคารนุ่น
อ๋อธนาคารเลยเหรอ เฮ้ยแต่เราเพิ่งขโมยครั้งแรกนะเราเป็นโจรสมัครเล่นเราจะขโมยธนาคารเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเราเปิดประตูนี้ให้แล้วกัน อันนั้นเปิดเลย
เราไม่ต้องกลัวหรอก
ไปไปไป เลยไปไปตำรวจไม่อยู่ขโมยขโมย
น้อยจะตาย เอาทางนี้เอาทางนี้เอาทางนี้
โอเค
ออกเร็วออกเร็ว
โอ้ทำไมหมู่บ้านนี้สบายจังขโมยของมาก็ไม่มีตำรวจมาตามจับ นี่แหละนะเมืองที่เราต้องการเดี๋ยวเราแป๊บเดียวเราก็จะกลายเป็นเศรษฐีแล้วล่ะถ้าเกิดเราอยู่หมู่บ้านนี้ นี่นายเนี่ยถ้าเกิดเรารวยเราตังมาซื้อรถนี้ไหม รถไอติมวอลเนี่ย ใช่ถ้าเกิดเรารวยเราตังมาซื้อรถไอติมวอลแล้วก็ไปขายไอติม
เฮ้ยดูพิธาขายซอยจุ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยากบินบ้างอ่ะ
อยากบินแล้วครับต้อง ไปหาโดเรมอนแล้วก็คอปเตอร์ไม้ไผ่ก่อนครับ
แม่โคตรเท่เลยนาย
อุ้ย แต่ ถ้าเกิดคุณใส่ชุดนี้คุณจะบินไม่ได้นะครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่าใส่ชุดนี้แล้วจะเป็นฝุ่นใต้ตีนนะครับมันบินไม่ได้
โอ้ย ดูคำพูดคำจาเอาไปเป็นไอ้เหี้ยนี่ก็ได้
โอ้โห
อิงลีตังเดซอย
ชุดนี้มันก็บินไม่ได้ครับชุดนี้ได้แต่แว่นครับเนี่ยชุดเนี้ย
รอแป๊บนึง
สวัสดีครับผมเอาสาวมาฝากผมเอาสาวมาฝากสนใจไหม
สาวฮอตนี่หว่า
สาวสวยๆสาวสวยๆนะสนใจไหม อย่าทำร้ายสาวผมดิอย่าทำร้ายสาวโอ้ทำร้ายสาวทำไม โอ้ยคุณปาขวดใส่สาวทำไมอ่ะ ทำไมคุณใจร้ายอย่างนี้คุณไปปาขวดใส่สาวทำไม
เขาจะทำร้ายผมแล้ว
อุ้ยสาวเขาแค่ ชอบความรุนแรงใช่ครับเขาชอบความซาดิส
โอ้ยซาดิส
วัยรุ่นช่วยด้วยช่วยด้วย
ผมไม่ชอบเลยครับ
วัยรุ่นวัยรุ่นช่วยด้วย
โนบิตะ
ครับพี่แมว เห็นโดเรมอนยังครับ
โดราเอมอนโดราเอมอนอยู่ไหนนะ
เห็นโดเรมอนไหมเห็นเป็นแมวเหมือนกันผมคิดว่าพี่น่าจะรู้ว่าโดเรมอนอยู่ไหน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
I don't know
อ้าวโอ้ทำไมไม่รู้อ่ะลองเรียกได้ไหมครับลองเป็นเสียงแมวอ่ะเผื่อโดเรมอนได้ยิน
แมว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 
เสียงเหมือนแมวที่เพิ่งคลอดเลยครับไม่น่าจะ <laughs> โดเรมอนไม่น่าจะได้ยินมั้งครับเนี่ยเสียงแมวเพิ่งคลอด อันนี้แมวพันธุ์อะไรครับเนี่ย ทำไมไม่มีขนเลย
พันธุ์อะไรสักอย่างเรียกว่าอะไรนะ
แมวพันธุ์ไก่ต้มหรือเปล่า
ไม่ใช่ พี่ไปต้นต่อต้นต่อต้นต่อ
ไอโนบิตะไอพี่สาวที่ซื้อหวยหน่อย
พี่โอ้ผมซื้อไปแล้วหลายใบอ่ะ
ไอโนบิตะชิซุกะไม่ชอบเหรอครับ
ชิซุกะไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ชิซุกะชอบใจแอน
What the fuck
ชิซุกะบอกว่าโนบิตะหุ่นไม่หนุ่มหนับเลยชิซุกะบอกเนี้ย เนี่ยเพราะฉะนั้น โนบิตะต้องเก็บตังค์ไว้กินข้าวนะครับเอาตังค์มาซื้อหวยไม่ได้หรอกนะครับ
โนบิตะทำไมใจร้ายจังเลยเขาไม่เอายังหน้าด้านเนาะ
อุ้ย โอ้โหเจ็บใจช้ำใจแทงใจดำไม่ซื้อหวยแล้ว
อย่าไปซื้อหวยดีกว่า
โอ้อันนี้รถคนหรือเปล่าครับเนี่ยทำไมรถมันยกล้อได้อะ
ผมแล้วก็ว่าอยู่ว่ารถใครวะ
รถมันเท่จังครับทำไมมันยกล้อได้ด้วยเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยรถเก่งยกล้อ จอดไว้ใต้ถุนบ้านด้วยโอ้โหอย่างเฟี้ยว
คุณดูกันดีว่าแบบบ้านเป็นบ้านใครอ่ะเขาแบบโคตรรวยอ่ะ
อุ้ย
ที่คนดีคนดีครับ
อันนี้มันคนทำอุปกรณ์ไม่ใช่เหรอ
เสพยาบ้าออกมาดิ เสพยา เสพยาอยู่นี่เสพยาอยู่เสพยาอยู่เรา
โอเคครับเสพยาเสพยา
มาเสพยาพอดีเลย
เพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าคนทำอุปกรณ์เขามีรถรวยขนาดนี้เนี่ยโหสุดยอดไปเลย
แล้วเราเสพยาไหม
เดี๋ยวผมต้องมาทำอุปกรณ์บ้างละจะได้มีรถรวยๆอย่างนี้
แล้วนั่นอะไรที่ถืออยู่นั่นอะไร
ได้เลยคุณ ไปเลย
หวยไหมครับพี่โดฟ้าพี่โนบิตะ
หวยอันนี้มันถูกไหมครับ มีรับประกันไหมครับว่าซื้อกี่ใบถูก
โอ้ยอย่างแพงอ่ะ
แปลกครับเหรอ
มันซื้อกี่ใบถึงจะถูกอะครับรู้ไหม
รู้ครับซื้อสัก100 ใบครับถูกแน่นอน
โอ้100 ใบนี่หมดเกือบหมดตูดเลยนะครับโนบิตะไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินเลยเนี่ย
ไม่หมดตูดครับพี่โนบิตะซื้อผมเลยซื้อผมปุ๊บ10 ใบถูกแน่นอน
พูดแล้วนะ10 ใบนะพูดแล้วนะถ้าเกิดซื้อเกิน10 ใบมันไม่ถูกอ่ะ
ผมไม่เคยหลอกใครครับพี่โนบิตะ
โอ้สงสัยกูนี่แหละคนแรกด้วยทรง <laughs> เดี๋ยวผมลองซื้อให้นะ
โอเคหวยแดกไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเครู้เรื่อง
เห็นไหมพี่โนบิตะถูกไหมถูก
ถูก
แดก
ถูกครับถูกโดนแดก
แดก
ถูกครับถูกครับถูกหลอกครับ
เฮ้ยโอ้
ไปหายกรแล้วนะ
แดกทั้งตลาด
โนบิตะถูกหลอกนะสงสารจังครับ
น้องคุณตำรวจไม่ไปตามจับคนที่ขโมยไปเหรอครับ มีคนขโมยไปนะครับตำรวจไปตามจับได้เลย ผมแน่ใจครับว่าเขาไปทางนู้นเหรอครับเขาไปทางนู้นเหรอครับขับตามไปเลยครับ
โอเคครับโอเคครับ
โอเคครับไปเลยครับ <laughs> ผิดแล้วที่ไปจับโจรคนอื่น เพราะว่าโจรที่จริงมันอยู่นี่ ไปแล้ว แค่นี้ก็ไม่โดนตำรวจจับแล้วตำรวจจับไม่ได้ยังไงก็จับไม่ได้ ผมนี้ตำรวจอยู่ครับผมนี้ตำรวจอยู่
ตำรวจอยู่ข้างหลังอ่ะ
นะครับ
ตลกหน้ามันอะตลกหน้าเหรอ
อุ้ยตำรวจมาโนบิตะ
เดี๋ยว